ผมจะดูว่าเป็นตัวอะไร ตัวแม่งดำเมี่ยมเลยว่ะ
เห็นตัว เฮ้ยตัวพี่เขาช่วยป่ะ
พี่เมาพี่เมาช่วยก่อนเร็วเร็ว ขอไล่แทงไอ้ตัวนี้ก่อนนะไล่เลยพี่เมาไปดิ
ไป
พี่เมามานี่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย พี่เมาเหมือนมันจะขึ้นมาจริงนะน่ะ
เอามีดขู่ไว้เอามีดขู่ไว้ดิ
เหมือนมันจะขึ้นมา
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านา ทุกทุกท่านนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับก็วันนี้นะพวกผมเนี่ยไม่ได้มากัน ผมเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะซึ่งจะมากับพี่เมาส์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมอาจารย์เมาปาพีนะครับ
ก็วันนี้นะผมกับอาจารย์เมาส์เนี่ยเราเนี่ยจะ ไปล่าท้าผีกันนะ
ครับ
คล้ายๆเหมือนลองดีใช่ไหม
ใช่ครับ
ในค่ำคืนนี้ซึ่งสถานที่ที่ผมจะไปลองดีเนี่ยไม่ใช่บ้านร้างแต่อย่างใดแต่เป็นสถานที่ที่เราเนี่ย เคยมาแล้ว นะจุดๆนั้นแล้วเราก็เคยเจอดีกันเกือบทุกครั้งไม่มีครั้งไหนเลยที่จะไม่เจอดี นั่นก็คือห้างกลางป่า ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้มาตอนกลางวันซึ่งเราจะมาลองของเนี่ย ช่วงเวลากลางคืนและในช่วงกลางคืนเนี่ยเขาบอกห้ามลงห้างซึ่งวันนี้เราจะ อ่าลงมา เราก็จะดูนะ ว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่า
ใช่ครับ
ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป บุกลุยกันเลยดีกว่านะพี่เมานะ
ใช่ครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมและพี่เมาเนี่ยได้ทำคลิปนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามช่องอาจารย์เมาปราบผีนะครับ
ครับ
ก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางเข้าไปข้างในเลยดีกว่าจะได้รู้ความเฮี้ยนในระดับไหนพี่เมาก็น่าจะพออยู่อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็พออยู่คร่าวๆนะครับ พี พี เอฟ ซี ครับ ก็โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปเลยดีกว่าพี่เมา
ครับ
ไปกันครับ พี พี เอฟ ซี โอเคพี่ พี่เมาได้ถุงยามพี่ใหม่อ่ะ
เอามา
ก็เราไม่ได้มาตัวเปล่านะ พี่เมา ค่อยๆเดิน ไฟอะไรไม่รู้ ลีลู่ ลีลู่ร้องไห้อูลีพังลานะ เฮ้ยไฟอะไรวะ ตัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรนั่น พี่เมา
ไม่รู้
จะขึ้นห้างได้ป่ะเนี่ย ฮะ
ไม่รู้กัน
พี่เลือกขึ้นไปก่อนเลยเร็วๆเอามีดมาให้ผมมีดหมอ เร็วๆ <coughs> ตอนนี้เจอกับตัวอะไรไม่รู้นะ ไปเลยขึ้นไปก่อน ตัวเนี้ยดำเมี่ยมเลยนะครับ มันนั่งแอบอยู่ตรงเงานะ ขึ้นไปก่อนเลยเร็วๆค่อยขึ้นไป
ขึ้นมา
จับกิ่งนู้นขึ้นไปได้เปล่า
เราขึ้นดูกันนะครับพี่เพื่อน
ผมถือกล้องให้เร็วๆ พร้อมจ้วงนะตอนเนี้ย ถ้ามานี่ผมจ้วงเลยนะ เจอไหมเป็นร่างคนเลยนะ ไม่รู้เป็นผีโป่งข้างหรือเปล่า ตอนนี้เหมือนมันยังไม่ตื่นตัว ได้ป่ะพี่น้อง
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาไงดีวะ จับกิ่งบนดิ เออจับกิ่งนั้นแหละ พี่จับกิ่งใหญ่ดิเออ ไม่จับกิ่งที่มันมีอันเนี้ยไม้ท่อนไม้
ขึ้นยากกว่าพี่เพื่อน ขึ้นก่อนดีกว่ามั้ง
ฮะ
ไปขึ้นก่อน ยากว่ะ
ขึ้นได้เนี่ยเออพี่เหยียบนั้นแล้วก็เหยียบขึ้นไปอีกทีนึง เร็วๆหลีเพิ่งลองพ่องลานะหลีลูกพ่องละ ไปจับกิ่งนั้นนะเออ เหยียบไปอีกขั้นหนึ่งไง ผมขึ้นก่อนก็ได้อ่ะเฮ้ยนี่มันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้ว อยู่เฉยอยู่เฉยรีบขึ้นกันก่อนเอาเร็วๆถือกล้องให้ผม มีใส่ย่ามไว้ก่อนอะ
ผมรถปีนเลย
คือตอนนี้ออกซิเจนมากๆเลยพี่ เอฟ ซี ขั้นบันไดเนี่ยมันชำรุด โทรศัพท์พี่เมาอะ
เดี๋ยวพี่พี่ให้ขอบคุณให้
เดี๋ยวผมขึ้นไปรอข้างบนนะพี่ คือตอนนี้ ขึ้นเป็นผมอะพี่ คือตอนนี้มันไปไหนเราไม่รู้นะ ผมก็ไม่เจอแล้วพี่เมาขึ้นได้อยู่ใช่ไหม
ได้ได้
ขึ้นได้ไหมพี่
ได้ ขึ้นเลย
ตอนนี้ผมขึ้นมาได้แล้วนะ พี่เมาขึ้นได้ใช่เปล่า
แป๊บนึงกำลังหาทางขึ้นอยู่
แต่ตัวนั้นมันหายไปไหนเราไม่รู้อ่ะ คือตอนนี้มันหายไปแล้วพี่ ไม่รู้หายไปทางไหนแล้ว ขึ้นได้แล้วดูอย่าจับกิ่งนี้เยอะนะ มันพูอยู่ ค่อยๆขึ้นมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นได้
ได้ปะ เก็บเพื่องเก็บใจอ่ะ ตอนนี้เราขึ้นมา ครบแล้วนะ สองคน เราก็ขึ้นมาได้แล้วนะ อย่าเหยียบตรงไม้ผุเยอะนะพี่หานั่งตรงเป็นง่ามไว้ เกะใจ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย พี่เมา ตอนนี้พี่เมาขึ้นมาถึงแล้วนะพี่พีเอฟซี
ใช่ครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาถึงห้างแล้ว
เกะใจอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม ผมจะดูว่าเป็นตัวอะไร
ไอ้หมดเปล่าไอ้หมดเปล่า
มันไวด้วย ฮะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ เดี๋ยวเปล่า เดี๋ยวเปล่า ไฟแดงๆนั่นนะ มันทำอะไรวะ
ไม่รู้เลย
พี่เมาเราต้องดูเงียบๆไปก่อนนะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นตัวอะไรผมก็ไม่เคยเจอนะ
ใช่ครับ
มันทำอะไรไม่รู้นะเหมือนจะกินตัวอะไรไม่รู้พี่พีเอฟซีครับ มีไฟสองดวง
เฮ้ย
เฮ้ยมันเคลื่อนที่
อ๋อ
พี่เมา
เอาลองมีมีคอไล่ดูไหม เอามีหมอคอไล่ดูไหม
ตัวแม่งดำเมี่ยมเลยว่ะ
เห็นตัวป่ะ
เจอดิเนี่ย
อะไรอ่ะมันคือตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย ไปแล้ว
มันไม่ได้แล้ว
ไม่รู้เลย
เขาสารเสกอะเขาสารเสกพี่อะ พี่ได้เอามาเปล่า
เอามา
ไปไหนแล้ววะ หายไปแล้วพี่
ไม่รู้ไม่รู้ไปไหนแล้วพี่เพื่อน
เกกูเยอะทางเยอะนะได้จูนะเกกูทางเยอะนะ เยอะทางเยอะนะ
เอาสารเสียงทำไม
จ้า ไม่โดนมันพี่
ใช่ป่ะ
เออ
เสียงเงียบเลยนะ
ไหนผมขอโยนดูดิ ผมเจอตัวมันอยู่ จ้า
เฮ้ยเฮ้ยเสียง
เพื่อวะ
เนี่ยไปไหนแล้ว
เหมือนเป็นมนุษย์ถ้ำเหรอว่าผีโป่งข้างวะ
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้
เจอเปล่า
นี่นี่นี่
เจอเปล่า
ไม่เห็นแล้วนี่ มันมองขึ้นมาเว้ยเบิร์ด
จ๊ะ
เฮ้ยเดินขึ้นมาเว้ยมองขึ้นมาหาพี่นะ
เฮ้ยเหมือนมันแค้นผมแล้ววะ
ไปออกไป
จ๊ะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเอาไงอะ เฮ้ย เบิร์ดเบิร์ด เบิร์ด เดินไปไหนอะ เจอแล้ว
น่าจะเป็นผีโป่งข้างนะ ตอนเนี้ยมันมองขึ้นมาตาแดงกล่ำเลยนะ
ใช่มองจ้องขึ้นมาเลยพี่พี่
จ๊ะ จูใต้ห้างเหมือนพยายามจะขึ้นห้างหรือเปล่า
ใช่
ท้องเหรอเย่ท้อง พี่เมาเหมือนมันจะขึ้นมาจริงนะน่ะ
เอามีดขู่ไว้เอามีดขู่ไว้ดิ
เหมือนมันจะขึ้นมา
เฮ้ย
เหมือนพยายามจะปีนขึ้นมานะครับสองตัวเลย
เอาข้าวสารเอาข้าวสารข้าวสาร ข้าวสาร ไปไหนแล้ว
อยู่ที่เดิมนะมันมันขึ้นมาแล้วนะ
เนี่ย เฮ้ยมา
จ๊ะ
เฮ้ยพี่พี่เพื่อน
จ๊ะจะรู้ใจ
ดู
ลูกอะไรวะ
ไม่รู้จะรู้อะไร
มันยังไม่ไปไหนเลยนะ พวกมึงออกไป กูไม่กลัวพวกมึงหรอกกูมาล่าพวกมึงโดยเฉพาะเลยแหละ
ออกไป
วันนี้กูมากับ อาจารย์กูนะ
ปล่อยออกไป เฮ้ยไปไหนแล้ว
มันคุยเป็นภาษาอะไรไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง
บอยปะออกไปจากตรงนี้
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยมองขึ้นมาเว้ย
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยอยู่ข้างๆ
นู้นตัวหนึ่งแล้วมีอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
อยู่ทางพี่นี่ พยายามขึ้นห้างหรือเปล่า
มันพยายามจะขึ้นห้าง
เฮ้ยเบิร์ดพยายามขึ้นห้างเบิร์ด
ใช่ปะ
เฮ้ยเบิร์ด
เฮ้ย
ปากแดงแก้บเลย
เฮ้ย มันขึ้นมาจะได้แล้วนั่นน่ะ ไหน ไม่มันพยายามจะขึ้นมา
เหมือนได้กลิ่นกลิ่นพวกเรานะครับ พี่พี่เพื่อน
ใช่เหมือนได้กินแล้วอะ
พยายามขึ้นห้างแต่ขึ้นไม่ได้นะครับ
มันขึ้นไม่ได้
พอห้างผมพอผมขึ้นแล้วเหมือนผมรู้วิชาไว้ก็คือ หักขั้นมัน
มองเมื่อกี้
หักขั้นบันไดไว้นะครับ
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ในตัวตัว
อีกตัวนึงอยู่ไหนเว้ย
เหมือนเดินมาใต้ห้างนะ อยู่ด้วยกันสองตัวแล้วเพื่อน
พี่พี่เอาข้าวสารเสกไล่ไปดิแล้วก็เดี๋ยวเราลงไปลุยกันที่ใต้ห้างเลย เขาบอกว่าห้ามลงห้างเดี๋ยวเราจะลองลงไปดู
เฮ้ยไปแล้วไม่ต้องให้ไปแล้ว
เราไปลุยกันเลยดีกว่า
ไปแล้วนะครับพี่เพื่อน
ไปลงค่อยๆลงไป ใส่สินเปียง พี่ไปถึงปุ๊บอะถ้ามันมาด้วยกันอะพี่ลงคละ ลงอัคราไว้ตรงไส้สินอะ
ใช่
แล้วก็พี่มัดมันรวมกันเลย
เอามัดเลยใช่ไหม
เออ นั่นนะ มันยังขยับอยู่นะ พี่ลงได้ปะ
ได้
พี่แป๊บนึงใจเย็นก่อนมันมาละ
มันผ่านใช่ไหม
มันมาอยู่แป๊บนึง พี่เอาข้าวสารเสกไล่มันออกไปดิ ไม่ใช่นะพอเราลงแล้วแต่มันดึงเราตกไง เฮ้ยมันคานมาเลยนะ
ใช่ปะ
เออ
นี่คานอะไรอะ
เหมือนมันไม่ใช่คนอะ
แล้วทำไงดี เราจะใส่สินมัดก็ มันก็คานมาเลย
นู้นอีกตัวหนึ่ง นี่อีกตัวนึง
ออกไป
ใจ ใจจะรู้ลิ ไม่โดนพี่ไปไม่ถึง
ใช่ปะ
รอบเนี้ยพี่โยนไปไกลๆให้โดนมาใจอ่ะใจ
เฮ้ย
โดนโดน
โดนนะครับพี่เพื่อน
เมื่อมันหนีแล้ว
หนีไปเลยใช่ไหม
อืม พี่นู้นอีกตัวหนึ่งโยนดิ
ไม่รู้โยนถึงมานะครับพี่เพื่อน
ใจอ่ะใจจะดูเพ่ๆจ่าชี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดน
เฮ้ยเฮ้ยหนีเหมือนกัน
ไวด้วยไปเร็วๆ
ให้พี่ลงก่อนหรือจะลงก่อนพี่
ใครลงก่อนก็ได้ พี่ลงได้ปะล่ะ
พี่ลงได้
พี่ลงไปก่อนเลยเดี๋ยวผมถือกล้องให้
ไปก่อน
มันหนีไปนู่นแล้ว ค่อยๆลงนะตัวพี่ยิ่งนั่งๆอยู่ด้วย อย่าทำบันไดหักหมดล่ะ ค่อยๆลง ตอนนี้พวกผมก็จะขอตัวลงห้างก่อนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เมา เฮ้ยดีล่ะ ผมไม่กลัวผีแล้วตอนนั้นผมกลัวห้างพัง ห้างพังนี่อยู่ไม่ได้แล้วนะเสียเคล็ดเลยนะ ป่าแตกแน่ถ้าห้างพังเนี่ย ในพายเขาถึงขัดห้างไงเพราะใช้ชั่วคราว โอเคครับพี่พี เอฟ ซี แต่เราไปเจอกันด้านล่างเลยดีกว่า ไป พี่เมา ได้เปล่า
ได้แล้ว
ผมลงไปแล้วนะโอเคครับพี่พี เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านล่างเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้ลงมาถึงใต้ห้างแล้วนะพี่เมา
ใช่ครับ
โอ้โหเกือบตกเมื่อกี้
ผมก็ลงมาจากใต้ห้าง ห้างก็แบบยังไง
พี่เมามันออกมาแล้วนั่นอะ เจอเปล่า เจอเปล่า
เจอเจอ
พี่ถือกล้องให้ผม ผมจะค่อยย่องแอบเข้าไปดูใส่ซิดมา
แต่ทีนี้ครับ ถ้าจับได้จับเลยนะพี่พี เอฟ ซี ได้เห็น
นี่ให้พี่ เอฟ ซี ดู
นี่ครับ
พี่เมาได้ลงอัคราแล้วนะผมเนี่ยตัวเล็กคล่องแคล่วว่องไวนะผมจะขอตัวอาสาไปจับ โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยต้นพี่เขาไปช่วยป่ะ
พี่เมาพี่เมาช่วยก่อนเร็วเร็วโอ้ย โอ้ย โอ้ยพี่เมา เมา เอ้ยเอ้ยอ๋อสองคนโดนตัวเลย เอ้ย พี่เหมาก็โดนนะครับพี่พีเอฟซี พี่เหมามีดมาแทงเลย
นี่แทงงู
แทงแทง เอ้ย ออกไปนุ่งไอ้ชั่ว เหมาเร็วแทงเลยแทง แทงเอ้ย
เอ้ย ออกไป
แทงเลย แทงเลย
ออกไป
พี่เหมานี่อีกตัวหนึ่ง
พี่โดนทำร้ายเหมือนกัน
อ๋อผมก็โดน มันวิ่งมาโคตรไวเลย รอนู่นนู่นนู่นไล่แทงไอ้ตัวเล็กเลยไป ย่ามปะไล่เลยไล่เลย
นี่พี่ผมว่ามีมา
ไล่แทงมาเลย ผมผมจะขอไล่แทงไอ้ตัวนี้ก่อนนะไล่เลยพี่เมาไปดิ
ไป
เรามานี่แล้ว ไล่เลย รอหน่อย นี่นะ ทางนี้ทางนี้
ไปลองดูตัวใหญ่ที่ตัวใหญ่ไปไหน
นู่นนู่นนู่น ไปโคตรไวเลย
ไปไวมากเลย
ทางนี้ทางนี้ ไล่แทงเลย เราอยู่นี่เร็วมีมามันติดอยู่
เอ้า
แทงแทงไปนู่นแล้ว ไวนะ โคตรไวเลย ทันเปล่า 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 ไอตัวใหญ่ไปไหนแล้ววะ ด้านนั้นเนี่ยกูคุยช่องนะ ทันเปล่า ฮะ
ไม่รู้ไปไหนแล้วไม่เพื่อน
ดีเจนจะรู้ๆนะแต่คุยยังดีลงนะ
ไม่รู้ว่าตัวใหญ่ไปไหนแล้วนะครับ
พี่ระวังตัวใหญ่ไว้
ผมเอามีด
พี่เมาเมาใส่สิ่งก่อนหมวน เก็บก่อน เอ้าเฮ้ยเฮ้ยพี่มันอยู่นู้นไงพี่ไม่เจอ
ไม่เจอ เฮ้ยมันหายตัวได้เหรอ
ไม่รู้ดิ
หายตัว
เกียร์เลย
เฮ้ย หายตัวได้เหรอ
เฮ้ยมันพุ่งมามันพุ่งมา
มาออกมา เฮ้ยแทงมึง ออกมา กี้มึงทำร้ายกูมึงออกมา
มาผมถือกล้องให้พี่เมา แต่ขัวเกียร์ได้ยินเนี่ยนะ พี่ลุยมาเลยกระซวกมาเลยพี่
เอานะ
จับจับจับ
เฮ้ย
จับ
ไวมากเลย
เกมเมอร์เชอร์เนอร์เชอร์นะ เฮ้ย เฮ้ย
给我说的，你这。
พี่เมาแทงดิเฮ้ยแจงจะรู้แจงจะรู้ไหนก็รู้แจงจะรู้แจงแจงเฮ้ยเฮ้ย อีกตัวนึงมาจากไหนวะ
มาไปช่วยกัน
ฮะ
มีตัวใหญ่ด้วย
มีสองตัวเลยเหรอ
เออตัวใหญ่มาช่วย หายไปเลย
พี่เมาส์ระวัง ความปลอดภัยมาที่หนึ่งนะ
ไม่รู้หายไปไหน
เรามาเรามาอยู่ที่โล่งนะอย่าเข้าไปที่มืดนะ เสียเปรียบมันเลยนะ ไม่เราตัว
ทำร้ายผมกับน้องเบิร์ดนะครับ
ตัวเมื่อกี้ไวมากเลย
ไวตัวใหญ่ไวมากเลย
พี่เมาส์
ตัวนี้ก็ไวนะครับ
พี่เมาส์พี่เมาส์
ว่า
เสียงเสือ เฮ้ยไม่ได้พูดเล่นนะเว้ย ได้ยินเสียงคำรามมาจากข้างหลังนะ เกลียดใจอ่ะ เกลียดใจอ่ะ เฮ้ยพี่เมาส์ระวังหลังกันนะ ทีนี้ทั้งปีพ่วงข้างทั้งสมิงเลยเหรอ ฮะ
อะไรอยู่บ้าง
ลีลู ลีลู เวมิลีลู เอาไงดีล่ะ พี่เมาส์ได้ยินเสียงเดินไหม
ได้ยิน
เราค่อยๆฟัง
เอาไงดี หลังหลังมันด้วยนะ
นู่น พี่เมาส์ผมเจอแล้ว
ไหน
นู่นไง
เอาเลยป่ะ
เอาดิพี่มันย่องมานานแล้วผม
ไปกลาง
พี่เมาส์มันนี่มันโอ้โหโคตรไวอะ โคตรไวเลย ไปไหนแล้ววะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
โคตรไวเลย เฮ้ยเฮ้ย พี่เมาส์
ฮะ
ผมว่าน่าจะเป็นคนว่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนคนนะ
แล้วคนอะไรมาอยู่ในป่าอย่างนี้ แต่หน้าแต่แดงหมดเลย
หรือว่าพี่โป่งข้างแปลงกายเป็นคนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันมีกางเกงนุ่งกางเกงในนะเมื่อกี้
ไม่รู้
หรือว่ามันเป็นเสื้อผ้าของผู้มันวะ
แล้วไวมากด้วย
มันเป็นเสื้อผ้าขาดปะผมก็ดูไม่ทัน
พี่ก็ดูไม่ทันเหมือนกัน พี่รู้ว่าพี่
อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
รู้ว่าพี่จับจุดตรงไหน ที่มันมีไฟแดงนะครับพี่เพื่อน
เอาไงดี ผมว่าเราออกก่อนดีกว่า
เอาไง เอางั้นดีฟ่า
เพื่อความปลอดภัย
ใช่ครับ
อ่ะ คือเราก็ไม่รู้ตอนนี้เป็นคนหรือเป็นอะไรผมกลัวถ้าเป็นคนเนี่ยมันจะมีปืนนะดิ
ใช่
ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วเมื่อเจอกางเกงเมื่อกี้
พี่ก็มีแต่มีดเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับพี่เพื่อน
เออ
เราแค่มีมีดหมอแค่เล่ม เล่มเล็กๆนะครับ
มิ้นหมอมันเก็บไว้ป่าผีหรือป่าผลไม่ได้นะ
ใช่ครับ
เอางี้เรากลับไปตั้งหลักเดี๋ยวให้พี่ เอฟ ซี ช่วยกันคอมเมนต์ว่าเป็นคนหรือผี
เอาไงเนี่ย
แล้วเรามาใหม่ดีกว่า
ใช่ครับ
เอางี้ดีกว่าพี่ เอฟ ซี นะไป
ไปครับ
แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นผีป่องข้างแปลงกายเป็นคนเนี่ยแหละ ไป
ไปครับพี่เพื่อน
ไปเจอกันด้านนอกอีกทีนึงครับ
ครับ
ก็ตอนนี้นะครับเราเนี่ยได้ออกมายังข้างนอกแล้วนะ
ใช่ครับ
เราเองก็ไม่รู้นะว่าเป็นตัวอะไรแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นผีโป่งข้างน่ะแปลงกายมาให้คล้ายคนที่สุดนะครับเพื่อที่แบบเราจะไว้ใจเฮ้ยนึกว่าเป็นคนนะเข้าไปใกล้กว่าเดิมแต่มันพยายามที่จะเข้ามาทำร้ายร่างกายเราตลอดเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเราแบบไม่มีแบบการแบบตื่นตัวตลอดเวลาเนี่ยเราแย่แน่นะพี่นะ
ก็คือเราแบบไม่มีของอาวุธอะไรมาก็น่าจะแย่นะครับเพราะ
ใช่
เหมือนเขาจะทำร้ายเราตลอดนะครับ
ใช่ครับ พี่ พี เอฟ ซี ครับก็พวกผมคิดว่าน่าจะเป็นพี่บงข้างไม่น่าจะใช่คนนะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเองนะครับ พี เอฟ ซี ถ้าคิดว่าเป็นคนก็น่าจะเป็นคนนะแต่ผมกับพี่เมาเนี่ยคิดว่าเป็นพี่บงข้างนะ
ครับ ครับก็ลองคอมเมนต์
พอเป็นพวกสมิงร้ายอะนะ
ใช่ครับก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่าคืออะไรนะครับ
ถ้าคนดูอยากให้มาอีกก็ลองมาพิสูจน์กันอีกรอบหนึ่งก็ได้
ใช่ครับ
ก็โอเคครับพี่ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวไงเนี่ยผมนะครับจะขอตัวเนี่ยเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับแนวแบบนี้นะครับอยากให้ผมมาพิสูจน์อะไรที่คนอื่นห้ามเนี่ยก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจเราทั้งสองคนด้วยนะครับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีและอาจารย์เมาส์นะครับปราบผี
ครับ
ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับและคนอื่นต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเราเนี่ยได้ทำคลิปนะครับพี่ พี เอฟ ซี ครับโอเคครับเดี๋ยวไงเนี่ยเราไว้เจอกันคลิปหน้านะ
ครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้พวกผมทั้งสองคนเนี่ยก็ต้องขอลา พี พี เอฟ ซี เนี่ยแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้พวกผมทั้งสองคน ขอลาครับ พี พี เอฟ ซี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ พี พี เอฟ ซี ส่วนใครอยากให้มาอีกก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปกันมาครับพวกผมเนี่ยจะได้มาลุยให้ครับ พี พี เอฟ ซี จะได้รู้ว่าเป็นตัวอะไรกันนะโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ